จัดการพีกุโซปาบเข้าให้สู้มัน เชื่อสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK ARK Pokemon Evolved นั่นเองนะครับผมก็ในสำหรับ part นี้เนี่ย วิวสวยจริงๆแม่เดี๋ยวนะผมผมหมายถึงตรงนู้นนู่นนู่นในยามเช้าแบบนี้นะครับประมาณ เจ็ดโมงนะเวลาเวลาในเกมนะ ในยามที่พระอาทิตย์ขึ้น beautiful sunrise อ่าสดชื่น นะก็เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมฟูชิงิ เออเป็นอย่างนั้นนะ โดนใครตี นะครับก็อยู่กับผมคนเดิมกับอ่าฟูชิงิบาโซฟูชิงิโซบาโซอีกแล้วฟูชิงิโซคนเดิมเพิ่มเติมคือเลือดพันกว่าๆแล้วนะจ๊ะ โอเค น่าจะไปสู้กับเขาได้ละกับไอตัวเร็วใกล้ใกล้เคียงกันนะไม่ไม่เกี่ยวไอตัวนู้นนะพอดีวันนี้ผมจะมา พูดถึงการอ่า summon ละกันอ่ะหลังจาก part ที่แล้วค้างกันไว้ว่าจะมา summon ให้ดูว่ามันใช้ยังไงพวกไอ โปเก terminal ที่ว่านั่นเองนะครับหลังจากที่จริงๆแล้วค้างคาตั้งแต่ part ที่แล้วใช่ไหมไอ้ไม่ใช่ตั้งแต่ part หนึ่งที่แล้วนู่นเลย part แรกเลยว่าจะ summon อะไรให้ดูก็เอาเฮ้ยพอซื้อมาแล้วมันไม่ใช่ เฮ้ยเสียตังค์ไปฟรีๆแต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้ดูอะไรก่อนอื่นสิ่งที่ผมจะทำแบบต่อไปนี้นะครับก็คือไว้สำหรับคนที่แบบว่าอยากจะเอาไว้เล่นขำๆนั่นเองนะก็คือการปั๊มตังค์ <laughs> โคตรเกรียน ปั๊มตังค์หรือปั๊มเครดิตนั่นเองจะสังเกตไหมครับว่าทำไมผมมีไอเนี่ยสามอันทั้งที่ก็ใช้ไปแล้วก็ควรจะหายไปแล้วดิหรืออะไรอย่างนี้หรือจะหายไปสองอันสามอันมียังไงมาตั้งเยอะแยะมีนี่เยอะแยะมีตั้งนี่เครดิตมีตั้งร้อยสี่สิบสามบาทร้อยสี่สิบสามเครดิตมาจากไหนเดี๋ยววันนี้จะมาชี้แจงแถลงไขนะครับไว้ดูว่ามันเกิดจากอะไรแต่ผมไม่รู้ว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยคนพัฒนามาตัวนี้มาเห็นแล้วเนี่ยเขาจะเอาออกไหมแต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่ glitch หรือว่าเป็น bug มันคือตัวเกมนี่แหละมันตั้งใจทำให้มาเป็นอย่างนั้นนั่นก็คือการ respawn นั่นเองครับก็คือก่อนอื่นผมจะถอด ถอดให้หมดเลยครับอือหือ แม่ แจ่มแมวนะครับก็คือให้หาให้หาจุดจุดเกิดเนี่ยก็คือผมรู้เนี่ยตรงนี้ผมรู้ว่าตรงนี้มันเรียกว่าโซน south south หนึ่ง south south หนึ่งนะครับก็คือโซนทางใต้หนึ่งนั่นเองตรงเนี้ยนะครับตรงเกาะตรงนี้อ่าเนี่ยซูมซูมไม่ดูนี่ครับมาบเขาให้วันที่ผมอยู่นี่ครับมันเรียกว่า south หนึ่งถ้าใครอยากจะลองทำตามก็ลองมาเกิดตรงแถวนี้ดูก็ได้ตรงนี้เรียกว่าเซาหนึ่งนั่นเองก็คือให้เรามองหารอบๆแล้วหาให้หา Pokemon ที่แบบเก่งๆเก่งๆอย่างเช่นตัวเนี้ยนะที่บอกว่าพลังเป็นหมื่นมาทำยังไงต่อก็คือเดินเขาเดินเข้าไปหามันเลยดุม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 เข้าไปหามัน จะช็อตมันก็ได้อ่ะ อ่ะท้าทายท้าทายอำนาจอืมแล้วก็ยืนให้มันตีอย่างเงี้ยครับเออ ดูเหมือนข้าจะ ฝึกมา ไม่พอเนี่ยครับก็เกิดที่เดิมเซาหนึ่งก็คือจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเกิดขึ้นมาแล้วเราจะได้อะไรเนี่ยครับมันก็จะได้ starter pack ใหม่ทั้งหมดเลยเห็นไหมห้าสิบเครดิตโอเค terminal หนึ่งอัน food pack health pack water pack ซึ่งก็คือนั่นแหละครับอย่างที่คุณผู้ชมคิดนะครับก็คือนี่ครับนะร่างที่เมื่อกี้นะครับที่เราไปต่อยกันมันหาเรื่องกันมันมันจะนอนแน่นิ่งอยู่นี่แล้วก็ กู้สิครับผมรออะไรอ่ากู้มันขึ้นมาเนี่ยครับเห็นไหมนี่ตอนแรกเรามีสองร้อยสี่สิบสามเครดิตใช่ไหมสองร้อยสี่สิบสามบาทพอเอาคืนมากู้คืนมาบวกกับห้าสิบจะเป็นไรสองร้อยเก้าสิบสามบาทเห็นไหมเป็นไปได้เช็ดเด้ โคตรเกรียน อืมนั่นแหละครับผมก็เป็นวิธีที่แบบว่า ปั๊มตังแบบง่ายๆอะไรกันเนาะ นะสำหรับคนที่แบบอยากเล่นขำๆอยากจะแค่แบบว่าอ่าเอาตังเนี่ยมา summon Pokemon เล่นๆอะไรอย่างนี้นี่เองนะครับเพราะว่า Pokemon ตอนนี้เนี่ยก็มีอยู่มากมายแต่ว่าอัพไปแค่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวอัพให้ดูเลยดีกว่าอัพทั้งหมดเลยแล้วกันอ่านี่ครับตรงนี้โซนของอันนี้นะอัพไปเลยอัพให้หมดเลยไม่ต้องกลัวเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ engram point เนี่ยมันก็ใช้แค่ศูนย์ใช้แค่ศูนย์เลยแหละไม่ใช้เลยนะครับเห็นไหม point ผมมีพันห้าก็ยังเหลือเท่าเดิมอัพไปเลยนะครับยังไงก็เดี๋ยวไว้ summon เล่นๆแล้วกันนะครับนะครับนะครับมันจะมีอยู่แค่นี้ใช่ไหมเดี๋ยวก็รอเขาอัปเดตขึ้นมาแล้วกันคงจะมีประมาณแบบเป็นร้อยตัวเลยนั่นเองไม่ต้องห่วงตอนนี้ยังมีแค่ เท่านี้ก่อนก็เล่นกันไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวทำอีกเพราะว่าหนึ่ง Pokemon เนี่ยครับมันจะ summon ต้องใช้เครดิตถึงจะไม่ผิดสี่ร้อยเห็นไหมสี่ร้อยตัวนี้ตัวนี้สี่ร้อย สองร้อยนะครับเห็นไหมแล้วแต่ว่าเราจะ summon ตัวอะไรเห็นไหมมันแพงอยู่นะแพงอยู่ดูดิอันนี้เป็นหมื่นเลยตัวอะไรเนี่ยมิวทูอ๋อมิวทูก็คุ้มคุ้มค่าอยู่แหละถ้าเป็นหมื่นนะมิวทูเนี่ยดีแล้วไม่เป็นแสน <laughs> นั่นแหละครับก็เดี๋ยวจะเอาสักตัวหนึ่งแล้วกันเป็นอะไรดีอืมเอาสักตัวแล้วประมาณสักสี่ร้อยดีไหมประมาณสักสี่ร้อยอืมอันนี้เลยกันตอนนี้อัพตอนแรกมันชื่อว่าอะไรอะอาราคาเซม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 ตัวอะไรวะมันน่าจะเป็นไอตัวนั้นไหมตัวที่ถือช้อนอะใช่ไหมที่แบบ Pokemon ที่ค่อนข้างจะหิวข้าวตลอดเวลาใช่ไหมที่มันเป็น Pokemon ธาตุพลังจิตนั่นเองหรือเปล่าวะเดี๋ยวมาดูกันมาก่อนหนึ่งก็ขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า ตอนนี้ยังมีไม่ครบยังมีแค่สองร้อยเก้าสิบสามขาดอีกตั้งร้อยอ่าร้อยเจ็ดใช่ไหมร้อยเจ็ดก็จะครบเป็นสี่ร้อยนะเดี๋ยว จะมา summon ให้ดูอารากาเซมอารากาเซมอืมคือเอ้ยไม่ต้องไปสู้มันก็ได้นี่หว่าเออให้มันตบไป <laughs> หงายหลังเลยหงายหลังเลยฝั่งไหนเนี่ยฝั่งนู้นใช่ไหมโอเคมาแล้วผมก็ขออนุญาตฟาร์มก่อนแล้วกันพอครบสี่ร้อยแล้วเดี๋ยวจะมา summon อ่าฟูดินให้ดูอารากาเซมโอเคนะครับเดี๋ยว ตายเถอะตายซะเถอะตายซะเถอะเออเออเออ เนี่ย มา น่าจะอีกรอบเดียวเท่านั้นแหละไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่อีกรอบเดียวหมายถึงไปไปกู้เนี่ยร่างเนี่ยอีกรอบเดียวก็ครบแหละ จะได้ไม่ต้องมาแบบวนลูปอยู่อย่างนี้วนลูปอยู่อย่างนั้นลูปอยู่อย่างนี้ทำได้เพียงแค่ฝัน ใช่ไหมอ้าวยังเหรอยังเหรออีกแหมอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งมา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 อีกรอบหนึ่งเท่านั้นมาดิจะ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 เออ แค่ต่อยแบบเฉียดๆมันก็หันมาตบแหละโอ้โหไม่โหดแสบโดนฟาดฟาดหน้าเขาให้มาแล้ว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  มาครบแล้วครับผมนั่นเลยครับมันสี่ร้อยสี่สิบสามนะอ่ะเกินด้วยไม่เป็นไรมาเดี๋ยวมา summon ให้ดูกันนะครับอารักอารักแซมนี่ครับอย่าลืมเอาเครดิตนะครับใส่เข้าไปในนี้ถึงจะซื้อได้โอเคตัวนี้นะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเอากลับคืนมาด้วย ก็รอไปก่อนนะครับใครที่ยังไม่ได้กินข้าวยังไม่ได้กินน้ำนะก็ไปหาข้าวหาน้ำกินก่อนใครใครยังไม่นอนก็ไปนอนสักงีบนึงนะครับค่อยตื่นมาครับดูดิมันคาบนานมากอ่ะ อืมอันนะไงก็เดี๋ยวนอนรอตรงนี้แหละนะถ้า คาบเสร็จแล้วก็ปลุกเลยนะ อืม เชิบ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 เสร็จได้ยังเสร็จได้ยังเสร็จได้ยังเร็วเข้าเร็วเข้าเสร็จแล้วเอาเครดิตคืนมาด้วยเดี๋ยวตู้มันหายแล้ว ตังค์ไม่ได้คืนเดี๋ยวตู้มันกินตังค์โอเคครับผมพอได้มาแล้วเนี่ยเราก็เอามาใส่ในช่องนี้ก็ได้เพื่อที่จะเอามา summon นั่นเองก็หาที่ว่างๆหน่อยเดี๋ยวไปตรงนู้นๆตรงต้นไม้อะไรนี่เดี๋ยวมันติดต้นไม้อะไรอีกยุ่งยาก <laughs> มาครับก็ผมเอาไว้ที่เลขสองใช่ไหมกดที่เลขสองป้าบ มันจะเหมือนโอ้โห มันจะเหมือนกินน้ำนั่นเองนะครับแน่ใช่ด้วยตัวถือช้อนนั่นเองเห็นไหมอ่าเป็น Pokemon ที่หิวข้าวตลอดเวลานะครับพกช้อนไว้ตลอดเวลา Pokemon ที่ค่อนข้างที่จะโมโหหิวด้วยหรือเปล่า <laughs> นั่นแหละก็ยังไงดีมาดูค่าพลังมันดีกว่าโอ้โห สี่ร้อยบาทได้โอ้โหได้เลื่อนมาร้อยสามสิบกว่า เป็นโคตรจะแบบ basic มากก็ค่า stat มัน basic มากเหมือนพวกโดโดอะไรอย่างงี้ทั่วไปเอ้ยไม่ใช่โดโดไอเบลสเปาเออ จะไปสู้ตัวอะไรได้ไหมเนี่ย summon มันต้องแพงอ่ะหูยห่อได้ด้วยก็นะ Pokemon พลังจิตนี่นะใช่ไหมห่อได้ไม่ธรรมดาก็ชื่อว่ามันมีชื่อหนึ่งชื่อเนี่ยชื่อญี่ปุ่นก็คือฟูดินนั่นเองนะครับอืมแต่ในนี้จะเรียกว่าอะไรนะชื่ออังกฤษก็คืออะไรกาแซมอะไรกาเซมอะไรกาแซมอะไรกาซัมเออนั่นแหละ <laughs> มาเบลสเปาก็สู้อะไรให้ดูไม่ได้นะนอกจากเบลสเปากับไอตัวแถวๆนี้แหละมาพร้อมหรือยังพร้อมแล้วก็จะจัดการมันดิจัดการมันจัดการมันจัดการมันเออทุบทุบทุบเอาเดี๋ยวเราช้อนไปไว้ไหน แล้วไม่เอาช้อนทุบล่ะอืม จะหนีไปไหนบังบังไว้ก่อนบัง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 โอ้ยโอ้ยใจเย็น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  โอ้โห อึดจังวะไม่ใช่อึดมันตีเบาเบาอัพให้หน่อยอืมโอเค นี่ ไปแล้วนี่มาไงเนี่ย <laughs> สงสัยมันอยู่แถวนี้พอดีอันนี้ไปฝั่งนู้นดีกว่าจะได้ไม่เป็นการรบกวนเดี๋ยวชวนเธอมาแล้วกัน นอกหน่อยก่อนแล้วกันอยู่ไหนเนี่ยเบลสเปาฝั่งนู้นมีบ้างไหมเนี่ยเฮ้ยไม่มีเลยเหรอมาเร็วฟูดินฟูดินฟินดูฟูดินไอตัวนั้นผมเห็นมานานแล้วตั้งแต่ part ที่แล้วใช่ไหมอยากจะจับเหลือเกินแหมดูดีๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินแหมอยากจะเข้าไปสะเทิน สะเทินอะไรวะ เอาไปจับจริงๆ พลังน่าจะเป็นหมื่นเหมือนกันแหละตัวนี้แต่ว่าเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันใน part หน้าโอเคนะฝากไว้ก่อนฝากเอาไว้ในกายเธอ จับ Pokemon นี่เจอแล้ว มามาเร็วถือว่าเป็นการเก็บเวลไปด้วยมาเร็ว เอ๊ะนี่นาย movement speed เท่าไหร่วะเนี่ยทำไมวิ่งช้าจังก็สามร้อยนี่หว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห อัพ status ให้อยู่จะวิ่งหนีไปไหน ตามตามเหรอตามเหรอตามเหรอ ทุบแม่นๆหน่อยโอ้โหมิสอีกแล้วอัพเด็กเยอะๆเด็ก เด็กเยอะกันให้เดี๋ยวบังให้เดี๋ยวบังให้เร็วๆจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละเออโอ้ยโดนโดนกูด้วยมันโดนกูด้วยใจเย็นเอออีกทีเดียวทีเดียวเท่านั้นเออเอาเอายังยังโอ้โหนี่ตีมาหกทีแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยจะไปไหนจะไปไหนมันตีในน้ำไม่ได้ เดี๋ยว ได้เหรอโอเคดีมาก เฮ้ยมานี่ อีกตัวหนึ่งโอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อว่า summon นะสี่ร้อยนี่ต้องมานั่งเก็บเวลเอง <laughs> โอ้ย เออ แปงแวด แปงแวด แปงแวดเออนี่ไงได้สามเครดิตด้วยอัพอีกอัพอีกอัพอีกอ้าวเฮ้ยแล้วไปไหนหมดแล้วนี่ โอ้โห ตีจนเกลี้ยงก่อนแล้วอันนี้ไงตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งดิเร็วเข้า ว่ายน้ำช้าจังเลย มันไม่ได้ว่ายน้ำมันเหาะบนน้ำโอ้ดึง ดึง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 อืม จากตอนแรกตีหกทีใช่ไหมนี่เหลือกี่ที สี่สี่ทีอ่าสี่ทีได้ มา มานี่มานี่มานี่มาไหนๆก็ไม่มีอะไรให้ตีแล้ว เรามาท้าทายอำนาจมืดกันดีกว่า <laughs> มาเร็วเข้าอุ้ยเหมือนอากูมอนมากเลยอ่ะใครใครดูมั่งดิจิมอน เหมือนไหมผมว่าเหมือนนะ Tyrantrum เฮ้ยตั้งชื่อเหมือนไดโนเสาร์เลยแต่ก็นะเขาคงจะมีแบบว่า inspiration นะครับเป็นแรงบันดาลใจมาจากไดโนเสาร์นะครับในพวก Pokemon ดิจิมอนเนี่ยพวกนี้มาก็คือเอา แหม อัพเลือดได้หน่อย ร้อยหกสิบห้า ทำไรได้เนี่ย มาเอาไปจัดการอีกุซุ ปาบเขาให้สู้มันสู้มันอุ้ยได้อยู่เด็บเดือด เฮ้ยเฮ้ยไปดีกว่าไปดีกว่า ไปดีกว่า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 หลบหลบหลบแป๊บ หลบแป๊บ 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 <laughs> มันโหดมากอ่ะมันโหดมากอ่ะ ผมว่าแล้วมันไม่ต่างอะไรกับไอตัวนั้นเลยอ่ะ อะไรกอแชมป์เลยนั่นอ่ะไอตัวฉลามคีบฉลามนั่นอ่ะอืมตัวใหญ่กว่าหน่อยก็น่าจะมีพลังประมาณสักห้าหมื่นได้มั้งเนี่ยผมว่านะตีสองทีอะเนาะตีสองทีก็น่าจะประมาณนั่นแหละ แข็งแกร่งมากเดี๋ยวตรงนี้มีเบลสเปาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้มันไม่ได้มันต้อง มาฉันอุตส่าห์ช่วยนายนายต้อง มาเป็นพวกฉัน <laughs> มาเป็นพวกฉัน เร็ว มาเอาละเอาละ ตัวนี้ใช่ไหม เบลสเปาโอเคมามามา โอ้คุชิโซโนจัสึ นี่ก็ฟื้นขึ้นมา มาเอาละครับผม มา ต่อให้สองตัวได้ไหม เอาละ พร้อมแล้วโจมตีมา สู้มันสู้มันสองต่อหนึ่งไหวไหมไหวไหมไหวไหมทุบทุบวิ่งได้ว่ะได้ว่ะอึดอึดมากอึดมากอึดขึ้นเยอะเลยอึดขึ้นเยอะเลยทุบ ทุบทุบทุบเฮ้ยสู้ได้เฉยเฮ้ย โหไม่น่าเชื่อนะครับหลังจากฟื้นคืนชีพมากับตัวเบลสปาที่ติดติดไม้ตรงนี้นะครับที่เราช่วยมามันจะเก่งกาจขนาดนั้นอุ้ยนั่นแสดงว่าตัวนี้มันก็เลือดมีเยอะเท่าไหร่นี่ใช่ไหมเดี๋ยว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 หยุด ดูได้ไหมเนี่ย inventory อ่ะดูไม่ได้แล้วนะมันตายแล้วอืม drop อะไรมั่ง เนื้อกับหนังธรรมดาโอเคอุ้ยนี่ก็ level up รัวๆเลยสิน้องใช่ไหม อ๋อ ดีมากอืมเก่งมากอ่ะอุ้ยเก่งว่ะเก่งมาสองตัวนี้เป็นคู่หูดูโอได้เลยเนี่ย <laughs> โอเคหรือแม่งโคตรได้อ่ะโคตรได้เสิร์ชพี่ไม่ได้มาเล่นๆนะครับคือกันค่ะเด้อค่ะแซ่บจังสี่หรือว่าตัวเด้อ <laughs> เคยฟังหรือเปล่าใครเคยฟังมั้งโคตรได้อ่ะนี่อีกสักตัวไหมอีกสักตัวไหม spawn ดีกว่ามันมีตัวนั้นน่ะฉลามฉลามบุกอย่างงี้ผมว่าได้ทีแล้วว่ะได้ทีแล้วว่ะได้ฟาร์มแล้วได้ฟาร์มแล้ว มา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 เร็วไหนวะ แหมทีเมื่อกี้อันนี้ไงนี่ไงแหมจะบอกว่าทีเมื่อกี้นะ สู้ไม่ได้แล้วมีกันเต็มเลยนะสองสามตัวนี่เหลือตัวเดียวแล้วเหรอ เร็ว เอายังเอาแล้วนะสู้มันไปจึก จึก จึกเอาจึกเอาจึกเอาจึกเออ จะเอา เฮ้อ บะบะบะบ้ากะ บะบ้านะ เป็นอย่างนี้ไปได้อย่างไรกัน เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้สู้สบายสบายเลยอะทำไมตัวนี้ หรือว่าตัวฉลามนี่เก่งกว่าตัวอากุมอนอีกอะเนี่ย <laughs> ไม่นะหยุดตี้อย่าทำอย่างนั้นนะ เฮ้ยอย่าหาว่าไม่เตือน อย่าหาว่าไม่เตือน อย่าทำอย่างนั้น ไม่ดีเลยอย่าไม่ดีเลยอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำเติมมันไม่ได้เลยอุ้ยมันไม่สนใจผมด้วยเฮ้ยงั้นก็โดนซะโดนซะโดนซะเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย โอ้ยหยุดหยุดโอ้ยขอโทษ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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อยปล่อยโอ้ยเดินไม่ออกเดินไม่ออกติดติดอะไรโอ้ยโอ้ยเอาเลยเอาเลยอ่ะเอา เอาดิใครจะสลบก่อนใครจะสลบก่อนใครจะโอ้ยจุกโอ้ยโดนแล้วโดนกันแล้วอีกสองทีเท่านั้น สองทีเท่านั้นอืมอืม อืม โอ้ โอ้โอ้ยจุดเดี๋ยว โอ้ย อึกอึก อาอาแดงแล้วหน้าแดงแล้วหน้าเดือ นี่น้อยแน่น้อยแน่น้อยแน่ทำได้แสบมากฉลามบุกน้อยเดี๋ยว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 ไหนวะไหนวะ ของของของไหน ของจะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอ้ตกใจหมด เดี๋ยวก่อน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 ไหนไหน เฮ้ย เจ้าคิดจริงๆหรือว่ามันจะจบลง เพียงเท่านี้การเล่นของข้าไม่เคยพลาดเป้าเอ้ยเออทำแล้วเหรอฮะอืมจังไหนจังไหนเฮ้ยจังไหนเออ เออบ่เอาบ่เอาบ่เอ้ยเฮ้ย มาตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมา แก้แค้นได้แล้ว เยี่ยม เป็นไง ฟินไหม ฟูดิน ฟินดูเฮ้ยยังไงก็ ต้องพามันไปเก็บ พามันไปเก็บเวลกันก่อนแล้วกัน ยังสู้เจ้าตัวนี้ไม่ได้อยู่ดีนะยกเว้นเจ้าตัวนู้น อืม แต่แปลกมากเลยตัวนู้นมันใหญ่กว่า น่าจะเก่งกว่าตัวนี้ดิ งงมากนะไงก็แล้วแต่ก็คงต้องพากันเลเวลก่อนแล้วกัน ครับผมยังไงก็สำหรับใครที่ผ่านมานะครับ ก็ฝากไลค์แชร์แล้วก็คอมเมนต์ก็ subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครในจักรวาลเลยนี่ฝากแชร์ฝากกระทืบไลค์กันด้วย นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามและพบกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีครับ See you again later until next video. Yeah.